สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะนี่เลยด้านหน้าผมตัวจี๊ดนะครับเข้าใหม่นะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับเป็น TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัว Black Roof ก็คือหลังคาดำ Hatchback Black Roof นะครับผมนะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับคุณลูกค้ารถสวยมากๆใหม่มากๆนะครับตัวท็อปสุดออปชั่นจัดเต็มแล้วก็สีอย่างที่เห็นเลยครับบอกเลยว่าจี๊ดจริงๆนะเป็นสีถ้าผมเรียกก็เลมอนนะครับเลมอนเขียวมะนาวเหลืองมะนาวนะครับคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามารับชมด้านหน้าตัวรถกันเลยด้านหน้าครับเป็นไฟ daylight นี่ครับเปิดใส่ไฟ daylight ไว้นะครับ แต่ถ้าดูผ่านกล้องมือถือจะเห็นว่าไฟมันจะวิ่งวิ่งนะครับจริงๆมันเป็น แอล อี ดี เวลาเราเอากล้องมือถือไปส่องมันจะวิ่งแบบนี้นะครับคุณลูกค้าลองกับรถที่บ้านก็ได้หรือรถใครก็ได้ที่เปิด daylight อยู่นะครับนะขอลองหน่อยนะครับมันจะวิ่งแต่ถ้าเราดูด้วยตาเปล่ามันจะนิ่งเลยเป็นเส้นตรงนะครับนะแล้วก็ไฟหน้าครับ แอล อี ดี หมดแล้วนะครับยกเว้นไฟเลี้ยวนะครับที่ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับน่าเสียดายจริงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรแค่ไฟเลี้ยวนะครับคุณลูกค้า ไฟตัดหมอกด้านหน้าดูครับใส่มาให้แล้วเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับนะแสงสีขาวแล้วก็สี ดำ piano black ของกระจังหน้านะครับตัดกับสี เหลืองเลมอนได้สุดจริงๆสวยมากๆนะครับแล้วก็โลโก้แก้วนะครับนี่โลโก้แก้วนะครับอยู่ด้านหน้านี้เลยเป็นโลโก้แก้วแล้วครับเป็นโลโก้แก้วแล้วนะครับนะสวยมากๆเป็น มีระบบ ความปลอดภัยเยอะแยะมากมายที่ฝังอยู่นะครับทั้งด้านกระจกด้านหน้าตัวด้านบนตรงนี้นะครับนะระบบความปลอดภัยก็มีนะครับ นี่ครับให้ดูเต็มๆคันนะครับสวยมากๆสำหรับ ยาริสใครกำลังมองหายาริส หนึ่งจุดสอง ตัวท็อปสีจี๊ดๆแบบนี้นะครับ PATIPAT ออโต้เราจัดให้แล้วนะครับสีสวยนะครับรอบคันเลย นี่ ให้ดูรอบๆคันนะครับคุณลูกค้าส่วนล้อแม็กนี่ครับเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบสิบห้านะครับมาพร้อมยางดันลอปนะครับยางก็สภาพยังสวยนะครับแค่ว่าต้องมาล้างขัดใหม่ครับเพราะเป็นยางปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับคุณลูกค้าเป็นยางใหม่นะครับยางปียี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวขัดหน้ายางให้ทุกอย่างเอี่ยมล้างให้เดี๋ยวเอี่ยมแน่นอนนะครับใช้ได้ยาวๆสำหรับยางตัวนี้นะครับแล้วก็สีด้านข้างครับนี่คือรถที่เพิ่งเข้านะครับต้องย้ำนะครับว่ารถเรายังไม่ได้ไป ทำความสะอาดหรือเก็บทรงเก็บสีอะไรใดทั้งสิ้นไม่มีนะครับคันนี้นะสวยจริงๆกระจกก็ได้เป็นกระจกไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำสีดำ piano black นี่ครับแล้วก็ที่เด่นๆก็คือหลังคาดำนี่แหละครับนี่ครับ black roof นะหลังคาดำจุดเด่นของมันเลยแล้วก็คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วหมดเรียบร้อยนะครับมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดสีเดียวกันเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึง ว่าจะสวยจะใหม่แค่ไหนรถเพิ่งเข้านะครับเปิดเข้ามาเด่นๆนะครับที่แบบเตะตาผมเลยนะครับพี่ๆนะ นี่เลย อ่าเจ้าของเก่าเขาซื้อมาติด ไอตัว Engine Start Stop ตัวนี้นะครับนะเป็นเหมือนเพชรนะเออเดี๋ยวเราไม่เอาออกแล้วกันเก็บไว้แบบนี้มันสวยดีนะมันเตะตาดีถ้าดูตาเปล่านี่แบบวิบวับวิบวับเลยนะครับนี่แล้วก็กระจกก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับคุณลูกค้าแจนะครับให้ดูกุญแจก่อนได้มาสองดอกนะครับแจรีโมทนะเดิมโรงงานอีกดอกหนึ่งดูครับคุณลูกค้าอยู่ในถุงยังไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะครับปรับหน้าจอแล้วก็นี่ครับมีหน้าจอเล็กๆอยู่ขวามือด้วยพร้อมบอกนาฬิกาแล้วก็เลขไมล์นะครับเลื่อนหาเลขไมล์ให้แป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้านี่ครับคุณลูกค้า สำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้านะสลับได้ที่ตรงนี้เลยคำว่าทิปนะครับก็นี่ครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับเครื่องเล่นก็ Android Auto Apple CarPlay ได้แล้วนะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะมี shift up shift down ด้วยเบาะแน่นอนครับต้องเป็นเบาะหนังแน่นอนนะครับ เบาะหนังสวยๆครับเดินด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับตัวท็อปต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับสังเกตนะครับหลังคาจะเป็นหลังคาพรมดำนะครับนี่ บุสีดำนะครับแล้วก็กล้องหน้ารถ ของโตโยต้าเลยนะครับ นี่กล้องหน้ารถโตโยต้านะครับคุณลูกค้าและที่พลาดไม่ได้ก็คือกระจก ตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้ในตัวนี้นะครับ นี่เลยกระจกมองหลังตรงนี้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับคุณลูกค้า นี่ครับก็ ภายในออปชั่นไว้คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวล้างเสร็จเอี่ยมสะอาดทุกอย่างเดี๋ยวผมพามาดูอีกรอบนึงแต่นี่ถือว่ารถเข้าใหม่ที่สวยที่สุดอีกคันหนึ่งนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคุณลูกค้า ดูรอบคันกันครับด้านหลังก็ไฟท้ายก็ เป็น แอล อี ดี นะครับยกเว้นไฟเลี้ยวกับไฟ ถอยนะครับที่ยังไม่เป็น แอล อี ดี แล้วก็มีครีบฉลามมาให้นะครับพร้อมสปอยเลอร์หลังสีดำแบบนี้เลยก็รับรูปครับรับสีกับเขาเรียกอะไร Black Roof หลังคาดำนั่นเองนะครับคุณลูกค้า สวยๆครับแล้วก็มี เส้นตัดหมอกไฟฟ้านะครับด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยกล้องถอยมีนะครับอ่าลืมบอกไปนะครับกล้องถอยคันนี้ก็มีนะครับมีติดตั้งให้แต่เลยโรงงานเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยกล้องถอยนะครับ Yaris Hatchback นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถสวยมากๆรถใหม่มากๆสีสวยมากๆนะครับคุณลูกค้านี่ดูได้เลย ให้ดูรอบคันเลยนะครับ สำหรับห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับรถเข้าใหม่ห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนไปดูครับในส่วนห้องเครื่องกันเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ แล้วก็ E นะครับน่า Ecocar นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนสี่สูบนะครับดูเบ้าโช้คครับ รอยอาร์คต่างๆติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบน็อตฝากระโปรงน็อตต่างๆอยู่ครบครับสวยๆเดิมโรงงานนะครับติ๊กเกอร์อะไรไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นก็มีอยู่ครบนะครับข้อควรระวังต่างๆอยู่ครบสีสวยๆสีแห้งเดิมบางโรงงานนะครับแล้วก็มีแผ่นปิด คานหน้ามาเรียบร้อยคานสวยแก้มสวยนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับ แห้งๆเลยนะครับแบตเตอรี่ยังใหม่มากๆนะครับเดี๋ยวมีขี้กงขี้เกลือนิดๆหน่อยๆตรงนี้ครับเดี๋ยวล้างให้เอี่ยมแน่นอนครับรับประกันนะครับ ว่าสวยเอี่ยมแน่นอนสำหรับ Yaris แฮชแบ็กตัว Black Roof คันนี้นะครับ นี่เลยก็ ราคานะครับนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงและ ราคาคันนี้นะครับให้ดูเต็มคันก่อนย้ำรุ่นอีกทีนะครับผมนะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับย้ำว่า Sport Premium นะครับ ตัว Black Roof นะครับแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรถใหม่มากๆรถสวยมากๆ warranty ศูนย์เหลือหลายปีนะครับแล้วก็เหลืออีกประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ warranty ศูนย์นะ แล้วก็ warranty ร้านเราก็มีให้หกเดือน หนึ่งหมื่น โลนะครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ว่ารถน้ำมันหมดแบตหมดนะครับเราไปช่วยถึงที่นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับคันนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับจองร้อยเดียวจบภายในคลิปนี้ได้เลยครับสนใจยังไงก็ทักที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย add ไลน์มาก็ได้นะครับโทรมาก็ได้นะครับยังไงก็ฝากยาริสสวยๆคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรอยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์มาก็ได้นะครับพี่ๆนะถ้ามีที่ร้านผมพามาให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ